ย่างแบบฝรั่งเขาย่างเนาะเห็นเขาเฮ็ดโอ้เป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ยสบายดีสวัสดีพี่น้องทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวเนาะมาพี่น้องมื้อนี้เสนอเมนูอ่าปิ้งเนื้อแบบฉ่ำๆแบบแบบสไตล์แบบออกสเต็กสเต็กนิดนึงพี่น้องข้างในมันสิบ่สุกปานใดคันสิปิ้งแห้งมันสิเหนียวมาลองเบิ่งเฮาสิซอยบาดนี้โอ้สุกไปมันออกสิสุกไปโพดพี่น้องอืมที่จริงเฮาอันอยากได้แบบให้มันเป็นอันซอยออกมาเลยให้มันเป็นน้ำแดงๆไหลออกมาอันนี้มันสุกมันสุกไปเลยเนี่ย <laughs> อ่ะเทื่อหน้าเอาใหม่พี่น้องอันนี้กะบ่ถูกอืมอันนี้มันสุกโพดแล้วเนี่ยมันสุกไปพี่น้องนี่อ้าโธ่อ้าโธ่เนื้อมีเดียมมีเดียมพูดอ่ะเบิ่งก็ได้อยู่มาพี่น้องบาดนี้ลงมือเอาแบบง่ายๆเลยบ่ต้องยากอันนี้ก็บ่ต้องใส่ถ้วยพี่น้องแจ่วอื้อแมงวันน้ำลายแตกถ้วยก็มีพี่น้องแต่ว่าใส่แบบนี้ลองเบิ่งอืมอืมอืมนุ่มอืมโอ้ยแม่ยังอืมแซ่บเด้อพี่น้องเฮ็ดแบบนี้แต่อันนี้มันมันสุกโพดย่างแบบฉ่ำๆข้างนอกสุกข้างในพอดีเป็นน้ำแดงๆพี่น้องสุดยอดเด้ออืมอืมแจ่วพริกดิบแจ่วพริกขี้หนูพี่น้องอืมมาเบิ่งกันดูอืมคุณพี่น้อง แซ่บ มีเดียมมีเดียม ย่างแบบมีเดียมมีเดียม อืม อืม อ่ะ คำสุดท้ายพี่น้อง ฮ้อน เอือมากเลย วิดีโอเอาบ่ยาวเนาะเอาพอหอมปากหอมคอเดี๋ยวเดี๋ยวไปกินต่อ อืม